อยากเติมเกมที่ราคาถูกถูกต้อง Elasticshop มีเกมมากมายให้เลือกซื้อนะครับ รวมถึงปลอดภัยบริการดี และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สามารถแอดไลน์รวมถึงทักเฟซแฟนเพจ Elasticshop ได้เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอณจังหวะนี้นะครับผม รวมถึงสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปของเราได้เลยนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟต่างประเทศกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูสกิลตัวละครที่จะเข้าเซิร์ฟไทยในไม่ช้านี้นะครับ เพราะว่าทาง Official ของเซิร์ฟไทยนะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าซีซั่นที่สองนะครับผมในตู้ Limited นะครับจะมีตัวละครอะไรบ้าง ซึ่งตัวละครตัวนั้นก็จะมีชามี่โนเอลและโกสนะครับผมในชุดว่ายน้ำซึ่งถามว่าผมตกใจไหมสับผมก็ตกใจอยู่นะฮะเพราะว่าตอนแรกนะครับผมตัวละครที่จะมาด้วยนะครับผมจะเป็นตัวละครยูโน่เว้ยซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นยูโน่นะครับแต่กลายเป็นตัวละครชามี่มาก่อนซะอย่างนั้นแหละโอ้ my god มันมาได้จังไซนะครับตกใจเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมนะครับผมคิดว่าผมอ่ะจะเอาโนเอลตัวเดียวเลยแบบโดดๆนะครับอย่างที่เคยเกริ่นไปหลายๆรอบเพราะว่าเกมนี้มันจะได้รับตัวละครฟรีอยู่แล้วในซีซั่นทุกซีซั่นนะครับผมในการที่ได้รับกุญแจจากการทำภารกิจเนาะแต่พอมีชามี่มาปั๊บเนี่ยทำให้ผมแบบอื้อหือเจ็บปวดมากๆเลยนะครับเพราะส่วนตัวผมก็อยากได้ชามี่มานั่นเองนะครับผมเห็นไหมของเซิร์ฟนี้นะครับชามี่จะเป็นมาซีซั่นสามนะครับผมแต่ตัวละครที่มาซีซั่นสองนะครับก็จะเป็นยูโน่นะครับแต่อย่างที่บอกครับเซิร์ฟไทยมันยังไงก็ได้ครับมันสามารถปรับเปลี่ยน patch ได้อยู่แล้วนะครับก็สามารถดันตัวละครตัวไหนก่อนมาก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่เขาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวสกิลของแต่ละตัวละกันนะครับผมว่าสกิลมันทำอะไรได้และตอนจบก็จะมาแนะนำละกันนะครับว่าตัวไหนดีที่สุดละกันในการที่ควรมีและเล่นระยะยาวที่สุดนะครับผมเริ่มที่ตัวละครตัวแรกนะครับผมชามี่นะครับผมตัวละครมาในสาย healer สกิลที่หนึ่งของเขานะครับผมเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับและในขณะเดียวกันนะครับมันจะแจก buff นะครับที่เป็นการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับตัวละครที่เลือดต่ำที่สุดเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับซึ่งการ heal อย่างต่อเนื่องนี่คือยังไงนะครับก็เข้าใจง่ายๆนะครับคือการจบ turn นะครับผมจะเป็นการเด้งเลือดอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นบ่อ heal เลือดอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้สำหรับผมมาถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมในการ heal ตรงนี้เนาะและรวมถึงนะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมอบ เอช พี บวกหนึ่งให้กับตัวพันธมิตรนะครับผมที่ทำการฮิวเลือดขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้น ต่อไปสกิลที่สองของเขานะครับผมเป็นการที่มอบ buff นะครับสำหรับเอฟเฟกต์การฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องให้กับพันธมิตรทุกตัวละครเลยเว้ยและก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่จะสามารถปัดเป่า debuff ที่เป็นลดความเสียหายได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆและรวมถึงนะครับมันไม่ลบแค่ตัวเดียวนะครับมันลบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนเราทุกคนหายหมดเลยนะครับผมอ่า ชามี่ก็เลยจะเป็นตัวละครที่เหมาะเจาะมากๆนะครับที่จะมาแก้ทางตัวละครที่จะแจก debuff อะไรพวกนั้นนะครับผมต่อไป skill ที่สามของเขานะครับจะเป็นการที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยผมได้รับ buff การฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ heal ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือเยอะมากๆนะสำหรับตรงนี้นะครับผมรวมถึงจะเป็นการมอบพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนของเรานะครับทั้งทีมนะครับเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันอ่าและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบ เอช พี บวกหนึ่งให้กับพันธมิตรทุกตัวละครเว้ยโอ้โหผมบอกให้เลยว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์และดีมากๆครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับมันก็คล้ายกับชามี่ เอส อาร์ ร่างอัปเกรดนั่นแหละนะครับถ้าพูดตามตรงเลยละกันแบบไม่อวยนะฮะแต่ที่ตัวละครตัวนี้จะดีกว่าตรงที่มันสามารถไปเล่นใน arena ได้ด้วยคือ เอช พี ในการที่บวกเนี่ยในแต่ละ turn ที่มัน heal ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนของเรานะครับได้เกรด ulti ได้ง่ายขึ้นนะครับจาก skill พิเศษนะครับอ่าทำให้ชามี่นี่ก็สามารถเล่นใน arena ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากมายนะครับผมก็อาจจะใส่ได้บางทีมเนาะแต่ถ้าเทียบเท่าแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครสายสีฟ้านะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าตัวเก่งเลยครับผมถ้าเป็นสายสีฟ้านะอ่าถ้าไม่นับธาตุอื่นนะครับตัวละครตัวนี้ถือเป็นตัวละคร healer ที่แบบสุดยอดมากๆถ้าถามว่าเป็นตัวละครที่หาดีไหมสำหรับผมก็ดีครับผมเอาไว้แทนตัวละคร เอส อาร์ ก็ได้แล้วก็เล่นได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับผมเพราะ skill เขามันยืดหยุ่นมากๆนะครับต่อไปนะครับผมตัวละครที่สองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าโกรธนะครับผมตัวละครตัวนี้จะมาเป็นสาย supporter นะครับผมของสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับซึ่ง skill ที่หนึ่งของเขานะครับผมจะเป็นการโจมตีปกติเข้าไปหาเป้าหมายนะครับผมและก็จะแจก buff นะครับเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรทุกตัวละครที่เลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต่ำกว่านี้จะไม่ได้นั่นเองนะครับผมต่อไป skill ที่สองของเขานะครับผมเป็นการที่แจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับมีหลาย buff มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับหรือพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเพิ่มการเจาะเกราะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะมีการที่ได้รับเอฟเฟกต์แสงแดดจัดนะฮะ <laughs> ชอบชื่อการแปลมากเลย ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับผมสามารถทำให้พันธมิตรของเรานะครับทำความเสียหายได้แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถซ้อนทับได้สูงสุดคือสาม stack เลยนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับก็คล้ายกับตัวละครไลอาร์นั่นแหละที่จะเป็น buff stack มานะครับผมนี่เลยนะครับผมสาม stack นะครับแบบตึงๆนะฮะต่อไปนะครับผม skill พิเศษของตัวละครเจ้าโกรธนะครับผมก็จะเป็นการที่เจอมารีนะครับแล้วก็จะหักเลือดตัวเองไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> เพราะว่าเจอน้องหน่อยก็ขอหักเลือดตัวเองหน่อยละกันอะไรประมาณนั้นแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเป็นการที่หักเลือดตัวเองเพื่อจะแจก buff ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับซึ่ง buff ตรงนี้จะเป็นการที่ลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ด้วยกันอ่าทำให้ตรงนี้ถือว่าดีครับผมทำให้เพื่อนเราโดน damage ได้เบาลงนะครับรวมถึงจะแจก buff เพิ่มความแม่นยำ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรทุกตัวละครและจะมีอีก buff หนึ่งนะครับที่จะแจกให้กับพันธมิตรทุกตัวละครเลยก็คือ buff ที่จะไม่ให้เพื่อนเรานะครับโดน debuff effect ต่อเนื่องนะครับผมโอ้โหดีมากๆเลยนะครับสำหรับ buff นี้คือในขณะที่มี buff นี้อยู่อ่ะคือแบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับยังไงทุกคนก็ไม่โดน debuff ที่แบบความเสียหายต่อเนื่องมาแน่นอนนะครับผมอ่า แต่ถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้เก่งไหมสำหรับผมคือเก่งเลยนะครับ ใน arena นี่คือดีมากๆนะครับ แต่สำหรับผมนะฮะใน พี วี อี ก็ยังเฉยๆอยู่นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ถ้าเทียบเท่าจริงๆสำหรับตัวละครสีฟ้าที่เป็น supporter นะครับ ผมยังรู้สึกว่าชาร์ลอตนะฮะที่จะมาในอนาคตเนี่ยมันดีกว่าครับทุกคน ตัวละครสุดท้ายกันแล้วนะครับผมตัวละครโนเอลนะครับผมมาเป็นสายสีแดง Attacker นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้โอ้โหมีแต่คนบอกให้หาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงผมด้วย มาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงควรหานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ skill ที่หนึ่งของเขานะครับเป็นการโจมตีนะครับผม damage หมู่คล้ายๆกับยามิเลยนะครับและแรงกว่าตรงที่ถ้าเรานะครับผม combo กับ skill ที่สองของเขาเนี่ยในการที่แจกโล่ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็เกาะน้ำให้กับตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเขานะครับทำ damage ได้แรงขึ้นตามความเสียหายที่มันบอกเลยนะครับมันจะได้รับ buff ทั้งหมดสอง buff เลยนะครับก็เป็นการที่ทำความเสียหายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซ้อนทับกับความเสียหายที่เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีทั้งสอง buff นะฮะทำให้ตัวละครโนเอลเนี่ยกระจาย damage ได้แรงกว่ายามิแดงมากๆนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับและ skill ที่สองที่ผมบอกว่า combo buff ที่หนึ่งข้างบนสุดนะครับก็จะเป็นเกาะน้ำนะครับที่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตีคนที่มีเอฟเฟกต์เนี้ยจะทำให้ตัวละครตัวนั้นอะเคาน์เตอร์กลับไปได้ครับผมแต่เอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะแจกแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับผมอ่าคือสมมุตินะครับมีสี่ตัวละครโนเอลใช้ skill นี้ให้กับแอตตาแอตตาก็จะได้นะครับแต่โนเอลก็จะไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องให้ถูกตัวละกันในจังหวะนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องให้แท้งแหละนะครับเพื่อจะให้แท้งนะครับโดนยั่วยุแล้วก็สะท้อนกลับไปตีฝ่ายตรงข้ามได้อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการโต้กลับไปนะครับหรือจะใส่ให้ตัวเองก็ได้และทำ damage ได้แรงขึ้นใน skill ที่หนึ่งก็ดีนะครับผมอ่าแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีอีก buff นึงคือ buff โล่นะครับซึ่งโล่ตัวนี้ก็เป็นโล่สีฟ้านะครับที่เด้งขึ้นมาให้กับเพื่อนๆนะครับทำให้เป็นการที่โดน damage ใส่โล่ก่อนนั่นแหละนะครับคล้ายๆกับตัวละครราเดสเลยนะครับถ้าเข้าใจไม่ยากนะฮะแล้วก็มี skill สุดท้ายนะครับ buff นั้นก็เป็นการที่เพิ่มความเสียหายกับเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นตัวละครสาย damage ก็จริงนะครับแต่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นตัวละคร damage ที่ยืดหยุ่นครับผมมีทั้งที่แบบว่าให้เพื่อนนะครับโดนโจมตีแล้วก็โต้กลับไปแล้วก็สามารถ combo ตัวเองได้ตรงที่ให้โล่ตัวเองปั๊บแล้วก็ทำ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้โห skill ที่หนึ่งแล้วเป็น damage หมู่ด้วยไงเลยบอกเลยนะครับว่า late game มานี่รู้เรื่องแน่นอนนะครับถ้าตัวละครตัวนี้ได้ปล่อยนะครับผมและ buff เต็มหัวแบบแรงๆแน่นอนนะฮะ skill สุดท้ายของเขานะครับผมก็จะเป็นการโจมตีหลังจากมอบ buff ให้นะครับซึ่ง buff ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังเวท ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวเองนั่นเองนะจ๊ะและพอหลังจากเซต skill นี้เสร็จไปนะครับไอ้ buff ที่แจกเมื่อกี้ก็จะให้กับตัวเองเลยนะครับผมเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นยืดหยุ่นที่สุดแล้วนะครับก็ควรหานะครับเพราะว่าติด meta ยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงดันก็ตามนะครับผมทั้ง พี วี อี แล้วก็ Arena ใน พี วี พี ก็ดีหมดเลยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้แหละติด meta ยาวๆนะครับถ้าถามว่าไอ้สามตัวเนี้ยหาตัวละครไหนดีที่สุดก็ต้องเป็นโนเอลอยู่แล้วนะครับผมอ่าเพราะว่าใน meta ตอนนี้นะครับเจ้าลิสกับไลอาเนี่ยก็เป็นสีเขียวด้วยนะครับก็บอกกันเลยว่า โนเอลมาก็ต้องโดนโค่นแน่นอนนะครับผมเพราะ damage มันเป็น damage หมู่นะครับผมทั้งสอง skill เลยนะฮะและรวมถึงนะครับ damage แรงกว่ายามิแดงมากๆนะครับผมจากที่ผมไปลองมาอีกรหัสหนึ่งนะครับรู้สึกว่ายามิแดงยังแรงไม่เท่ากับโนเอลเลยในขณะที่โนเอลตอนนั้นยังไม่มีเกราะในการที่ buff จาก skill ที่หนึ่งอีกต่างหากนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่ายังไงก็ควรหาโนเอลก่อนสำหรับตัวฟรีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกแบบไม่ชอบโนเอลเนี่ยถ้าจะเอาชามี่หรือโกดดีนะครับผมถ้าให้ผมเลือกนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นชามี่แล้วกันนะครับเพราะชามี่อย่างที่บอกไปนะครับเป็นทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับเอามาแทนชามี่ เอส อาร์ ได้เลยนะครับแต่ทำไมผมถึงแนะนำก่อนกอดนะครับก็เพราะว่าตัวละครชามี่เป็น healer ที่ผมรู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผมรวมถึงในเซิร์ฟอนาคตด้วยก็ยังดีที่สุด แต่ถ้าเทียบกับตัวละคร support นะครับที่จะมาในอนาคตเนี่ยไอ้กอสเนี่ยก็ยังดีไม่เท่าก็คือตัวละครชาร์ลอตโรดเร่นั่นเองนะครับเลยผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาจริงๆก็เป็นชามี่ตัวที่สองแล้วกันแล้วก็เจ้ากอสแล้วกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับบางคนอาจจะเล่นกอสในทีมของเขาแล้วดีก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็มาแนะนำแล้วกันก็แนะนำว่าเป็นโนเอลก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกนะครับผมดีที่สุดแล้วคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันในการที่พามาดู skill คร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะและเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.